ลุงตู่นะครับ สร้างโครงการ EEC ขึ้นมามาพูดถึงอัปเดตของ Hybrid Train อีก 3 ปีเสร็จแล้วพี่น้อง เออนะครับ อันนี้ยังไม่รวมไปถึง EEC เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เอาแค่ Hybrid Train นะครับ มาดูทางฝั่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้าง กรุงเทพไปนครราชสีมาไปถึงหนองคายนะครับ ก็จะตัดผ่านปากช่อง นครราชสีมา บัวใหญ่ บ้านไผ่ ขอนแก่น อุดรธานี หนองคาย แหล่งท่องเที่ยวเราก็จะเจริญกันไปอีกนะครับ เมื่อรถไฟตัดผ่านนะครับ มาดูทางฝั่งของภาคเหนือ ภาคเหนือลุงตู่นะครับ ดอนเมือง อยุธยา ลพบุรี นครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก สุโขทัย ศรีสัชนาลัย ลำปาง ลำพูน เชียงใหม่เจ้า อ่ะ ภาคใต้ครับ Hybrid Train ของเราจะไปที่นครปฐม ราชบุรี โห ชุดท่องเที่ยวเยอะนะตรงเนี้ย ท่องเที่ยวเยอะ เพชรบูรณ์ หัวหิน รถ Hybrid Train นะครับ ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ นครศรีธรรมราช พัทลุง หาดใหญ่ ปะดังเบซาร์ เจริญ ลุงตู่ โครงการเจริญ เจริญทุกโครงการนะครับ ขอถามหน่อย นายกเข้ามามีผลงานอะไรบ้าง เดินทางไม่หยุดเลย สื่อหลักไม่ชอบลุงตู่เพราะสื่อเป็นของเขาด้วยค่ะ ใช่ครับ ผมจะพิมพ์ยาวหน่อยนะครับ ได้ พิมพ์ยาวแต่จะอ่านทันไหมนั่นน่ะสิ นะฮะ ฟ้าครามพูดเรื่องนายกไปเซ็นรับข้อตกลงกับ BRN หน่อย รัฐบาลชุดนี้มันจะยกแผ่นดินให้เขาหมดเลย หรือเกาะกูด เดี๋ยวเกาะกูด เดี๋ยวผมยังไม่ได้อ่านข้อมูลเลยอะ เดี๋ยวขอไปอ่านข้อมูลอีกนิดได้ไหมฮะ นะ จะได้สรุปมาแบบครบถ้วนนะครับ ขอแปะไว้ก่อนนะ ตอบแทนได้เลยใช่ไหม คือนายกเนี่ยนะครับ เล่ากันอย่างนี้ flagship ของเขาเนี่ย เรือธงของเขาคือนโยบาย 10,000 ดิจิตอลนะครับ ก็ลุ่มๆดอนๆละนะครับ รวมมาถึงซอฟต์พาวเวอร์ ก็ต้องบอกว่ามันก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันจริงๆ แล้วก็ดูท่าทางมันจะคลุมเครือด้วยนะครับ มองกลับกันครับซอฟต์พาวเวอร์ทางด้านคมนาคมแล้วก็ท่องเที่ยวเนี่ยกลับเป็นโครงการ EEC หรือสิ่งที่พี่นิดเนี่ยคุณเศรษฐาพูดเมื่อสักครู่นี้ซอฟต์พาวเวอร์กลับกลายเป็นภาคของการลงทุน ว่าเฮ้ย เฮ้ย มาลงทุนที่ไทยกันเถอะ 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 อย่างเงี้ย เพราะเรากำลังจะเป็น hub ที่สุดยอดของโลก ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครรู้เรื่อง หาว่าเราเพ้อเจ้อ หาว่าเรามั่ว หาว่าเราโม้ จะเป็นอย่างนี้ได้ยังไง เราจะเป็น hub ที่เป็นจุดศูนย์กลางของโลกได้ยังไง ในเมื่อปากท้องคนไทยยังไม่ได้มีจะกินอยู่เลยเนี่ยแหละ สงสารประเทศที่คนไม่หาความรู้นะครับ ว้าย พอดีเลยเนี่ย เห็นไหม AUNZZ พิมพ์มาแล้วเห็นไหม บอกว่าพี่ครับขอตังค์กินข้าว 200 ทำมาหากิน นะครับ ประเทศเจริญน่ะสุดท้ายเนี่ยนะครับ เราก็ยังหากินแบบเดิมไม่ได้นะครับ เราโดน disruption เราจะมาหากินแบบเดิม บางคนถ่ายคลิปออกมาบอกมันเงียบกริบเงียบกริบก็เงียบดิไม่เงียบได้ไงเขาก็ไปช้อปปิ้งที่ออนไลน์กันหมดแล้วอะนะครับ ถูกปะ เขาไปช้อปปิ้งที่ออนไลน์กันหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ fact นี่คือข้อเท็จจริง รักก้าวไกลรักเลยครับผมไม่รักเด็ดขาดเลยครับ รักก้าวไกลผมไม่รักเด็ดขาดเลยครับ นะครับ สัมปทานนำร่องไปแล้วเกาะกูดอ๋อ กดดันแต่แบงค์ชาติ ฟ้าครามพูดเพชรบูรณ์หัวหินถูกต้องแล้วใช่ไหมคะหรือว่าเพชรบุรีเดี๋ยวก่อนนะนั่นน่ะสิ ผมอาจจะพูดผิดใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อน สายไหนวะ สายเพชรบุรี เพชรบุรีนะฮะ ก็คือในด้านของหัวหินเนาะ เป็นกระเทยเหรอครับเป็นค่ะวายตายแล้ว เป็นกระเทยค่ะ มีไรปะ รักก้าวไกลอย่างที่บอกครับผมไม่รักเด็ดขาดเลยนะครับประเทศพังแน่นอนฮะในความคิดผมนะฮะความคิดคนอื่นก็แล้วแต่ คุณรันนิ่งพิมพ์มา2ครั้งโอเคไม่ใช่ IO โอเค ทำไมสลิ่มชอบเคลมว่าลุงตู่สร้างอันนั้นสร้างอันนี้ลุงสร้างชาติเลยเหรอ ทำไมถึงไม่อยากให้พูดอ่ะ ทำไมถึงไม่อยากให้เราพูดอ่ะคุณแม็กก้า ทำไมถึงยังไม่อยากให้พูดอ่ะ ก็ลุงตู่สร้างชาติก็ถูกแล้วเพราะว่ารวมไทยมันสร้างชาติอ่ะ ไม่ถูกหรอ ทำไมคุณเชียร์ก้าวไกลเชียร์เพื่อไทยแล้วทำไมคุณถึงฟังเรื่องราวที่มันเป็นสิ่งที่มันเป็นข้อเท็จจริงไม่ได้อ่ะ ผมสงสัยเหมือนกันนะ ว่าทำไมคุณถึงฟังเรื่องราวที่มันเป็นข้อเท็จจริงไม่ได้อ่ะ แปลกเหมือนกันนะแปลกไหมคุณว่าตัวเองแปลกไหมล่ะ แล้วจะให้ผมพูดโครงการพวกนี้เป็นโครงการของใครอ่ะ จะให้พูดเป็นของใครดีอ่ะ ฮะ คนที่เขาคิดมาคนที่เขาเริ่มโครงการมาเนี่ย ผมก็งงไง ใช่ไหมทุกคนงงไหม ก็รวมไทยสร้างชาติก็ลุง ไม่ต้องตอบค่ะพวกตะกะป่วยใช่ไหม โอ้ยตายละนะฮะ เป็นของลุงตู่ทั้งหมดแหละครับใช่ไงก็ลุงสร้าง <laughs> คุณวันบอกก็ลุงสร้างนะครับ คำถามนี้นะครับตอบมาไม่รู้จักกี่คำตอบเลยนะครับถ้าดีจริงทำไมประชาชนไม่เลือกนะครับ ถามกลับครับ คุณเคยรู้เรื่องราวอะไรที่ผมพูดหรือเปล่าล่ะ ถ้าคุณไม่รู้ คุณคิดว่าคนอื่นรู้ไหม ไม่รู้ โง่ไง <laughs> คำเดียวเลย โง่ไง ก็ถูกเขาหลอกไงจำได้ไหมที่ผมบอกว่า คุณโดนหลอก คุณโดนปั่นหัว คุณตาบอดอ่ะ หูหนวกอ่ะ แล้วก็มืดบอดอ่ะ แล้วผมจะให้พูดคุณจะให้ผมพูดคำว่าอะไรดีกว่าเอาคำพูดสวยที่สุดเลยอะที่บอกว่าคนไทยอะถ้าดีจริงทำไมคนไทยไม่เลือกเอาก็ผมถามคุณเลยคุณจะให้พูดคำสวยหรูแค่ไหนอะ ใช่ <laughs> จะให้ผมพูดสวยหรูแค่ไหนอะสุดท้ายก็คือคุณ ก็โง่กันไงที่ไม่รู้อะ ก็นี่ไงเนี่ย Hybrid Train เนี่ยเหนือใต้ออกตกเนี่ยคุณทำยังไงอะ คุณเอาไงอะ คุณเอาไงอะแล้วจะให้ผมพูดว่ายังไง โครงการนี้ลุงตู่ไม่ได้ทำนะไม่ได้ทำเลยอย่างนี้เหรอ เอ้าแล้วผมจะพูดได้ยังไงผมไม่เข้าใจเอาคุณพูดมาดิ เนี่ย Hybrid Train เนี่ยถ้าเจริญจะตายเนี่ยขึ้นไปถึงจีนเลยเนี่ย เนี่ยกำลังจะคุยว่าล่าสุดเนี่ยท่านพีรพันธ์เนี่ยคุยกับ เนี่ยท่าน อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะของยูนานอ่ะของจีนอ่ะ เนี่ยได้มาคุยล่าสุดเนี่ยอะ คุณจะให้ผมทำไงผมมีทุกอย่างอยู่ในเนี้ยแล้วคุณไม่มีคุณไม่รู้คุณไม่รู้คุณไม่มี และคุณก็ไปโดนคนอื่นเขาหลอกป้าประชาธิปไตยบ้างอะเผด็จการบ้างอะ เราต้องชนะนะประชาธิปไตยเราต้องชนะนะประชาธิปไตยคุณคลั่งไง คุณคลั่งประชาธิปไตยไง แล้วคุณไม่รู้ข้อมูลเลยว่าเอาจริงๆลุงตู่ทำอะไรเพื่อประเทศชาติบ้าง แล้วคุณก็มาโกหกประชาชนบอกว่า 8-9 ปีไม่ได้ทำอะไรเลย มาหลอกพวกคุณไงแล้วทำไมพวกคุณโง่เชื่อว่า 8-9 ปีไม่มีอะไรเลย นี่ผมถามจริงๆนะ ผู้ว่าการมณฑลยูนานถูกต้องฮะ ผมถามจริงๆอ่ะผมถามพวกคุณเลยด้อมส้มด้อมแดงเลยอะโดยเฉพาะกีบเนี่ย สุริยพจน์ใช่ไหมพี่อ่ะผมถามเนี่ยอะ ว่าทำไมคุณไม่รู้ในคนอื่นที่ทุกคนรู้ทุกอย่างเนี่ยมันมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตทำไมสลิ่มรู้ทำไมอับดุลรู้ทำไมคุณไม่รู้ ต้องให้ผมพูดคำสวยหรูขนาดไหนสุดท้ายมันก็ตกมาที่ว่าพวกคุณโง่ไง แค่นั้นเอง คุณหลงกับคำว่าประชาธิปไตยคุณอยากต้องการให้ประเทศเปลี่ยนแปลง แล้วคุณก็ทำเท่มากเลยอ่ะพรรคก้าวไกลทุกคนเลยนะด้อมเนี่ย มันดูเท่มากเลยนะว่าแบบว่า เราต้องการให้ประเทศเราอ่ะ เปลี่ยนไปอย่างที่เราต้องการสักทีอ่ะเราจะสู้เพื่อประเทศที่เราต้องการผมถามเหอะ เนี่ย คุณเศรษฐาเขารู้แล้วเนี่ยว่าประเทศโคตรเจริญเอาเนี่ยคุณเศรษฐาเอาด้อมแดงก่อนเคลียร์ด้อมแดงก่อนคุณเศรษฐาเขารู้แล้วเนี่ยว่าประเทศโคตรเจริญ เนี่ยประเทศเนี่ยจะเป็นหับและจุดศูนย์กลางของโลก เนี่ยรถ EV เนี่ย แล้วก็อุปกรณ์อะไหล่ อุตสาหกรรมทั้งหมด ให้เขาจูงจมูกค่ะ กีบบางคนยังไม่รู้เลยว่าก้าวไกลมีแผนล้มล้างสถาบัน เออ ลุงตู่ปกป้องทั้งชาติและก็สร้างชาติด้วยจริงๆ ใช่รวมไทยสร้างชาติครับผม ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายครับ ชื่นชมก็มันความจริงอ่ะคุณมาเอาความรู้คุณได้ความรู้ แต่คุณจะมาเอาแซะก็คุณก็ได้เท่าที่คุณจะได้ ผมบอกให้เลยนะคอมเมนต์น่ะมันก็เป็นข้อคิดเห็นและข้อเท็จจริง ถ้าคุณคอมเมนต์มาดี เออ มีเหตุผลอ่ะผมก็ต้องเอากลับไปคิด มันอยู่ที่ว่าคุณได้รับข้อมูลแล้วอะข้อมูลของผมมันเป็นความคิดเห็นหรือเป็นข้อเท็จจริง ถ้ามันเป็นข้อเท็จจริง คุณควรเอากลับไปวิเคราะห์เว้ยเหมือนด้อมส้มที่เขามีคุณภาพแบบคุณเห็นน่ะ มีใครก็ไม่รู้หลาย ๆ คนน่ะ ชอบเอา recap ผมไปแล้วก็ไปวิเคราะห์แล้วก็ไปต่อยอด เขาฉลาดเขาทำแบบนั้น ผมถึงบอกว่าสลิ่มคุยกันเนี่ยความลับ คุณเข้ามาเนี่ยคุณฟังข้อเท็จจริงไม่ได้ คุณก็ไปฟังคนอื่นเขาโกหกได้แล้วกัน เพราะคุณเป็นคนฟังข้อเท็จจริงไม่รู้เรื่อง คุณฟังได้แต่คำโกหกงั้นคุณก็เชิญตามสบาย คุณก็ไปโดนคนโกหกต่อไป หนีไปแล้วมั้งด้อมส้ม <laughs> เออ แต่ความจริงของลุงอาจทำให้พวกมันตุย ทุกวันนี้ยังมีคนเชื่อคำใส่ร้าย เรือดำน้ำไม่มีเครื่องอยู่เลย ใช่บ้าบอมากนะครับ กีบรู้หรือเปล่าว่าหับแปลว่าอะไร เออ กีบรู้จักแต่พรหับหรือเปล่า <laughs> รู้จักแค่เหมือนเจ้าคำรู้จักหรือเปล่า หัดดูอย่างอื่นบ้างนะครับ ลุงตู่เป็นคนซื่อสัตย์สุจริตจริงๆ สุดๆ ก็คือที่สุดจริงๆ ครับผม เยี่ยมจัดชุดใหญ่เลยนะจ๊ะเออก็มันถูกป่ะล่ะพี่ มันเป็นคำถามที่ผมตอบมาไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยว่าเออถ้ามันดีจริงแล้วแบบว่าทำไมคนไม่เลือก มันเป็นคำถามเบาได้เบา <laughs> พี่แจม พี่แจมขอโทษที มันเป็น acting ฮะ มันเป็น acting แล้วก็มันเป็นแค่ฟาดแบบ คือฟาดแบบว่า acting ไปอย่างนั้นแหละนะ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วก็คือไม่มีอะไรนะครับนะฮะประเทศไทยไม่มีคำว่าประชาธิปไตยเพราะปล้นอำนาจพระมหากษัตริย์ มาในรัชกาลที่ 7ถามส้มหน่อยเราควรปกป้องท่านหรือปกป้องคนที่กัดแซะท่าน อย่ามาพูดว่ารัก อ่ะ ถูกนะครับ เยี่ยม รักลุง ลุงดี ลุงรักชาติ ใช่ กินข้าวบ้างนะครับ ไม่ต้องเสือกครับ <laughs> นะครับน่าเอ็นดู โอเค ขอบคุณครับ รออยู่ครับ โอเคนะฮะนะครับ มาคุยกันเนี่ยเขามาคุยกันเรื่องของพลังงานสะอาดนะครับเขามาคุยกันเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะฮะกลุ่มนั่นแหละ พลังงานสะอาดต่างๆนะครับ ซึ่งเขาก็ชื่นชมมานะครับ ความร่วมมือของ R3A รู้จักกันไหมเนี่ยกีบรู้จักไหม R3A เนี่ยโบราณมากกันนะ ถ้าไม่รู้จักก็ยังไง ก็คือรถที่มันเชื่อมผ่านไปถึงลาวแล้วก็จีนอะนะครับ ทางอะเป็นทางอะก็เชื่อมผ่าน มันก็มีความสัญญาความร่วมมือเรากับจีนค่อนข้างดีมากๆนะครับ เขาก็เลยมาคุยกันเรื่องของพลังงานสะอาดของจีนที่จะร่วมกันอีกนะครับ Hybrid Train ของเราอะไรของเราเนี่ยมันก็ตัดผ่านไปข้างบนนะครับภาคเหนืออะไรเยอะแยะคืออลังการอะนะครับ ทีนี้เนี่ยวันนี้ฟ้าครามโหดสุดใช่ครับโหดฮะวันนี้โหดโหดโหดเลยนะครับเพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นผลงานของลุงตู่ นะครับแล้วมันเป็นข้อเท็จจริงที่เอามาบอกกันนี่วันนี้แค่เอามาบอกนะว่ารถไฟฟ้ามาหานะเธอของเราอะนะฮะมันจะเสร็จเมื่อไหร่ ทำไมต้องดิ้นผมก็ไม่เข้าใจมันฟังโครงการที่ประเทศเจริญไม่ได้กันหรือไงคุณเข้าใจปะ เนี่ยจะอัปเดตให้ฟังว่าถ้าเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะฮะ ส้มคนไหนจะเถียงฟ้าครามเนี่ยอยู่ยากจริงๆฮะ แล้วผมไม่ได้เอามาจากไหนนะผมเอามาจากไหน Google ถามเหอะเรื่องมันมีง่ายๆแต่กีบไม่เคยรู้ข้อมูลเลยหาว่าเราทำไมหาว่าเราเสพแต่ Top News แต่ความรู้ของกีบน้อยมากนะครับ เอาลุงกลับมาได้ไม่ได้นะครับ ก็น่าจะกลับมาอยากให้ลุงกลับมากเลยอะฟ้าคราม soft กับทุกช่องแล้วนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเอาให้ดูก่อนนะครับว่ามันมี paper ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยทุกคนเสร็จปี 69 ถึง 72เนะเพราะว่ามันมีหลายหลายสายด้วยกันเนาะ11 สถานี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปี 70 เนี่ยก็เรียกได้ว่าเปิดให้บริการได้แล้วนะครับแต่ว่าเสร็จจริงๆในทุกๆสายเลยเนี่ยประมาณปี 72 นะครับแล้วก็อ๋อมันมีระยะที่ 2 นครราชสีมาหนองคายเนี่ยไปเสร็จในปี 73 แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนาะจะเริ่มใช้ได้เนี่ยนะครับเปิดใช้ได้ปี 70 อีกแค่ 3 ปีเท่านั้นเองทุกคนอดใจรอนิดเดียวผลงานลุงตู่อีกแค่ 3 ปีเองเห็นไหมเห็นไหมว่าอีกแค่ 3 ปี นะครับได้ใช้รถไฟฟ้ามาหานะเธอแล้ว ได้เลยครับบ๊ายบาย good night นะฮะ เดี๋ยวโทนี่จะตามมาอีกนั่นน่ะ ด้อมจะย้ายประเทศไม่ไปสักที ภาคตะวันออกครับอันนี้ของ EEC เลยนะครับ EEC เลย ก็คือรถไฟฟ้าเนี่ยตัดผ่าน 3 สนามบินเลยนะครับอันนี้ภาคของการท่องเที่ยวเนี่ยบูมแน่นอนเลยก็คือ ดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภาแล้วก็มีการพัฒนาในเรื่องของสนามบินทั้ง 3 สนามบินด้วยนะครับมี 9 สถานีก็เปิดใช้ได้เนี่ยนะครับในปี 70 นะครับเปิดใช้ได้ในปี 70 ก็คือไอ้ตรงที่รถไฟฟ้าตัดผ่าน 3 สนามบินเนี่ยดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภาเนี่ยเดี๋ยวเปิดใช้ได้ก่อนเลยปี 70 อีกแค่ 3 ปีเท่านั้นเองทุกคน รออีกนิดนึงใช้เวลาเพียงแค่ 60 นาทีถึงแล้ววะ นะครับแต่ เฟสถัดมาครับเฟสถัดมาระยะที่2นะฮะก็จะลากไปถึงอู่ตะเภาไประยองแล้วก็ไปตราดอันเนี้ยนะครับก็จะไปเสร็จนู่นเนี่ยปี 2565 ประมาณไอ้2575 ประมาณนะ2576 ประมาณนั้นนะครับ ก็ใช้เวลาต่อเนื่องกันไปนะครับ ใช้เวลาต่อเนื่องกันไป นะครับ ก็เป็นยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ถ้าไม่มียุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีมันจะเสร็จกันไหม เออ ไอ้พวกที่บอกว่ายุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีไม่โอเคอ่ะมันจะเสร็จกันไหมทีตอนแรกออกมาบ่นออกมาบ่นทีตอนนี้พี่นิดเป็นไง พี่นิดออกมาอวยแล้วค่ะ พี่นิดออกมาอวยแล้วจ้า ว่า ไทยจะเป็นจุดศูนย์กลางของโลกอ้าวแล้วเพิ่งรู้หรือไง ด่าประเทศไทยมาตั้งนานทุกคนน่ะกีบทั้งกีบทั้งส้มทั้งด้อม ด่าประเทศไทยมาตั้งนาน ประเทศไทยนู่นนี่นั่น ไม่เจริญ คนยังจนอยู่ ไอ้จนเนี่ยขอได้ไหมทำงานทำมาหากิน ต่อให้ประเทศมันจะเจริญแค่ไหนอะถ้านั่งอยู่บ้านไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองอะไม่ disrupt ตัวเองเลยอะไม่พัฒนาไม่ develop soft skill hard skill ของตัวเองเลย มันไม่มีทางหรอกที่คุณจะอยู่เฉยๆแล้วก็จะมีเงินลอยมาหาคุณน่ะ คุณต้องออกไปทำงาน เขามีเงินมีงานมาให้เราทำเนี่ย มีงานมีเงินเยอะแยะมากมายมาให้เราทำเนี่ย นะครับ คุณอภิวัตรขอบคุณมากฮะ ไม่มีลุงตู่ทุกวันนี้นึกสภาพประเทศไทยไม่ออกจริงๆ ถูกต้องฮะ ก็คงจะยัดประชานิยมกันนะครับ ยัดประชานิยมกันสุดๆอะนะครับ เพราะขนาดส้มอะกีบเนาะ น่ะ โจมตีโครงการ EEC นะครับ คุณวิโรจน์นะครับ คุณโจมตีโครงการ EEC ฮะคุณด้อยค่าคุณบอกว่าไม่เห็นกำไรนะครับ แล้วก็ไม่คุ้มนะครับ คุณวิโรจน์ คุณพยายามจะด้อยค่าทุกอย่างที่ลุงตู่ทำนะครับ คุณจะหยุดประเทศเพื่อที่คุณจะมาเป็นรัฐบาลเข้าสู่อำนาจนะฮะ เพราะฉะนั้นผมไม่เห็นด้วยนะครับ นะฮะ คุณด้อยค่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ลุงตู่ทำไม่ได้นะครับ นะฮะ EEC เนี่ยเขามีวังจันทร์วัลเล่นะครับเขามีศูนย์ทดสอบ ในเรื่องของแบตเตอรี่ EV ต่างๆนะครับ มีธุรกิจอวกาศอยู่ที่วังจันทร์วัลเล่นะครับ เรามีศูนย์ดาวเทียม เรามีเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่ม AI Database เรามีกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องของ Robotics หรือว่าหุ่นยนต์นะครับ คุณอย่าบอกนะครับว่าหุ่นยนต์มันยังไม่จำเป็นต่อประเทศไทยอ่ะ โลกเข้าไปถึงไหนแล้ว ถ้าคุณไปคุยที่ต่างประเทศอ่ะ AI ของจีนเขาเป็นไง อลังการไปถึงไหนแล้ว หุ่นยนต์ที่เดี๋ยวนี้เขาเป็น robot เนี่ยเขาทำอะไรได้ตั้งเยอะมากมายแล้ว โดรนเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ประเทศไทยถ้าไม่มีเป็นไง คุณก็มาบอกว่าประเทศไทยล้าหลัง แต่พอลุงตู่ทำให้คุณก็บอกว่าไง ก็ไม่เห็นแบบปากท้องอิ่ม จะเอาประชานิยม คุณเอาไงกันแน่ อ่ะรัฐบาลชุดนี้ไม่กดใจให้หน่อยครับ กดใจส้มให้หน่อยทุกคน <laughs> กดใจส้ม กดหัวใจให้หน่อย เห็นมันว่าง ขอบคุณมากขอบคุณมาก <laughs> มืออย่าเพิ่งเว้น ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ ลุงตู่สุดยอดนายก ถ้าไม่มีลุงไทยจะไม่เจริญขนาดนี้ถูกต้องครับ พลังคนรักชาติใช่ครับ คุณแก้ขอบคุณมากคุณทันขอบคุณมากใจส้มกันเนาะพี่แหม่มห้าช็อปขอบคุณมากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจไว้เสียด้วย นะครับเอากีบมีคำถามไหมไอ้คำถามเดิมๆขอร้องเถอะมันเป็นคำถามที่โบราณไปแล้วเอาคำถามที่มัน advance กว่านั้นที่ฟ้าครามคิดว่าฟ้าครามตอบไม่ได้ เนาะ เรื่อง112ก็เหมือนกัน นะครับ จะเอากี่รอบจะพูดกี่รอบจะให้พูดกี่รอบบอกมามีคำถามเรื่องเกี่ยวกับอะไรบอกมาไม่ล้มล้างการปกครองใช่ไหมบอกมาเดี๋ยวจะตอบให้ทุกคำถามต้นรักหวัดดีใจส้มดีมาก นะฮะดีมาก thank you เพื่อน อย่าขี้ตามช้างเทคโนโลยีคนละขั้วโลกกัน นะครับไม่ได้ขี้ตามช้างแต่ประเทศไทยจะไม่มีอะไรเลยไม่ได้ แล้วคนจะไม่มีความรู้ไม่ได้ คุณยังไม่รู้เลย EEC คืออะไรเอาจริงๆอ่ะคุณเดย์อ่ะถ้าคุณเป็นส้มอ่ะผมถามคุณหน่อยถ้าคุณจะบอกว่าถ้าลุงตู่ดีแล้วทำไมคนไม่เลือกผมถามหน่อยคุณรู้จัก EEC มากน้อยแค่ไหน EEC เสร็จเมื่อไหร่อ่ะเมื่อกี้เพิ่งพูดไปอ่ะ และ EEC มันคืออะไรบ้างอ่ะแล้วในอนาคตมันจะทำประโยชน์ให้กับประเทศขนาดไหนคุณรู้ไหม และ SEC คืออะไรอ่ะรู้ไหม รู้ป่ะรู้อะไรบ้างกีบรู้อะไรบ้างผมอยากถามตรงนี้ ไหนคุณนนท์ถามว่าอะไรมาเดี๋ยวตอบ ถามมาอีกรอบสิ เอาถามมา ถ้าไม่จำเป็นคงไม่มีใครเสี่ยงทำรัฐประหารหรอกครับแต่วันนั้นลุงตู่ยอมเหนื่อยรัฐประหารเสร็จนะคสช.ใช้อำนาจมาตรา44จำได้ไหมมาตรา44คืออะไร อยากโจมตีไหมมาตรา44นั่นแหละที่บังคับใช้ให้มีผลสร้าง Hybrid Train มาตั้งแต่ปัจจุบันจนมาถึงปัจจุบันนี้อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ ไม่ใช่ประมาตรา44หรอ แล้วตำรวจที่จับกันได้เนี่ยนะครับจับโจรกันได้เนี่ยสอบปากคำไม่รู้จักกี่ปาก กล้องวงจรปิดทั้งหมดเนี่ยทั่วประเทศไทยทั่วกรุงเทพเนี่ยไม่ใช่คสช.หรอความมั่นคงน่ะ ลุงตู่เป็นนายกที่ปิดทองหลังพระ วังจันทร์วันเล่มีอะไรบ้างอ้าวมา คำถามนี้ดีนะฮะเราไปจากอดีตกันเถอะค่ะ <laughs> ใช่ดึงไปอดีตอยู่เรื่อยเลยจะดึงไปแบบคุยกับปรีดีคุย2475จะไปแบบพยายามให้อ่านหนังสืออะไรนะฟ้าอะไรนะ อะไรทักอย่างเนี่ยแล้วก็อ่านหนังสือพยายามแบบทำไมคุณถึงดึงไปอดีตจังเลยเพื่อที่จะพยายามที่จะบ่งบอกว่าเราจะต้องแก้ไขมาตรา112ให้ได้ คุณก็ขุดคุยคนอัดประเทศน่ะ multiverse ของลุงตู่เนี่ยมันก็เดินไปข้างหน้า แต่ความกิ่งความเจริญของกลีบดันย้อนกลับหลังแถมไม่พอนะผมเห็นด้อมส้มแต่ละคนนะผมเห็นสสมีใครไปแปะ ปิดแผ่นไม้กระดานเอาไปปิดบอกกลิ่นความเจริญรุนแรงมากคือผมจะบอกว่าขู่ความเจริญมันคนละเลเวลกันเลยนะ